อ้าโธเนาะมือนี้ดูเป็นวิเศษได้มือนี้แม่เป็นผู้เก็บลูกเป็นผู้กวาดบาดนี้มันก็แปลนเท่านั้นแล้วฉบาบนียโอ้เฮ้ยระวังเด้อระวังเคาะหัวเจ้าของเด้อนี่เก็บเก็บเก็บนี่นี่นี่ดอกนี่กันเฮ้ยเก็บเอาเก็บเอาจะเก็บอย่างจักบอกเด็กภาษาบ้านเพื่อนนี่บาทเพ่ออนั่นละนี่นี่นี่เออนี่นี่นี่ตัวนี้น้ำนี่นี่นี่ ừ kiếp kiếp chân ngon ngon con ngon con, ngon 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 Ờ, ngon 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 xài ngon Ờ, bái vào ngon Bái vào ngon xuống ngon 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 แม่เป็นผู้เก็บลูกเป็นผู้กวาดบาตนี้อุ้ยเออเข้าขกันนีพวกนี้เนาะเด้อสวัสดีสาวจอยเออโอ้ยเนาะมันก็แปลนเท่านั้นแล้วสบัดนี่โอ้ยระวังด้วยระวังเคาะหัวเจ้าของด้วยอ่าไม่อยากบอกดอกสาวจอยเพื่อนีว่าว่า เป็นกะว่ายามซางกูมากะให้สาวจ้อยเก็บกวดไม้ตอกคอกลาใบไม้ไปตอกนําล่ะเด้อถ้าว่าซั่นโอ้ยเนาะฉันบอกทําพี่น้องก็เฮ็ดล่ะหรือว่าพีคนบอกล้วบ่เก็บคู่มือเนาะเออเออนี่นแต่ปกนีเดือนใดก็าวจ้อยเพิ่นเริ่มใส่ดอกนี่เดือนเดือน2เดือน2บ่โอ้สิแงเริ่มนี่น่ะ่อยเริ่มเห็นตุม phấn nhung mù ma đây này nhìn oh, em đi, đây gìn bạn, choi nghe nè, ừ phun nó nó nó, ừ này đang chỉ nhung hai đà, cứ cả... bảo là nó thang sàng phun cả nhăng bỏ lẽo muông làm khao hiên cả nhăng bay ma, ขอกราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้องเอฟซีกันเบิร์ดทุกผู้ทุกคนบอกว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำ้ำเนะาะไก่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องของพ่อน้องมินนี่สแนลคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อังไรก็เข้ามาเบิร์ดมาสมเนาะสวยกุไลกุเซเป็นกําลังแห่งใจทางบอาต้าเนาะพี่น้องเนาะพ่อมีกำลังใจคลิปต่อไปพี่น้องเลยเออทางนี้กับพ่ออย่างดีทางนี้ฮะอือไม่ยังโอ้ไม่ยังนี่ไม่ยังนี่เบิร์ดฮะ โอ้แปลกพี่น oh, oh, ้องเอ้ย yeah, มื่อ <są> น <bass> ี้แบบว่าบกบปกติพิ่นบริ่นน้ำได้โอ้มื่อนี้ลินน้ำอีกมื่อนี้เนาะเออเใช่ใช่เอาสงสัยสงสัยยังเป็นลูกเคยอีกนะยังมาเอาเชาะเอาแช่นี่เออ้โหโอ้โหมีลูกสาวอยากมักเป็นลูกเคยได้นี่ลูกเคยคอยผู้นึงกระผู้อยู่ อยู่บ้านนะอยู es, right? ่บ้านนับเพกน้องต้นก้าพี่น้องเอ้ยนั่นก็ยังก่ได้ไปเยี่ยมเพิ่นโย่เอพี่จีเป็นยังมาลืมน้องต้นก้าอลไรบ่สพี่ชันไม่ได้ลืมแล้วเนาะพี่น้องเนาะกับพพ่อจะได้ขึ้นไปแห่ะใช้ใช้อันใช้ลองลองลองนับบอยู่นี่มือนี่ลองนับมองดูบอต้ากับติดอ่างพี่น้องเอ้ยเนาะวอาอย่าคือคือกะกะอ่ะนับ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 เบิ้งจักนิ้วนี่จักนิ้วนี่นับเบิ้ง นอาไว้นับไว้ใช้เอ่อนับเอได้ชองอันเลยฮะใช่หางได้ชองอันหนึ่งกูเงเจ้าหง่กูเกาบาานี่อู้นักเลยนักเลยอ้นัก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 โอ้จับลงจับลงโอ้ยอ้าวโอ้ยโอ้ตัวมือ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 ดูเอ่อตัวมือวันนี้ตัวมือดูตัวมือดิแม่ได้ใช่แ้วเออตัวมือเอิบเอ้เยโอ้ยตัมือกับโมเปียนบาานี่ แล้วบาทเดี่ยวทุทุชาเดิ้ลสุชาเดิ้ลทุชาเดิ้ลสุชาเป็นบ่ะใช่เออว่าเออเอ้าไปไปใส่กระสอบแล้วเม่แม่แม่จอยเอ้าไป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 ใส่กระสอบแม่จอยไปไปไปเออไปใส่กระสอบแม่จอยไปเออพี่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 มาไว้ไว้ไปเก็บพี่ออืเออนี่เห็นบอกห่านห่านลูกลูกว่าเก่งเก่ง

อ้ติดร <Đ úng. S 1> ีได้เอยๆนะเออบริวอหยกๆได้สิไก่กระเคียน้ำไก่กระเคียน้ำมันเห็นกี่ฟุนเด้เพิ่นเพิ่นเพิ่นวา้ตั้งขึ้นดิเบิ้งเฉยสรุปตั้งขึ้นรีบอ่อ่าบัดทางนี้เฉยโบมีเฉยเดี๋ยวนี้ก็ได้เนาะอืเอ้าเฉยปลาอะไรสิได้ยีน่าเฮ็ดไม่ยีน่าเฮ็ดไม่เนาะ เสียที่เสียที่แต่ดินเบิดป้าคนเนาะเถอะจ้อยเัิญอ่าค่อยชวนแต่ละมือพี่น้องเลยโอ้เก่งเก่งเก่งเด้อคุณผู้หนิเป็นยังไงสารตัวบบมน้ามันนี่เพราะรถลำบ้าแนี่ยังที่ห้องเดียวนี่ข้าปูนเนาะตัวนี้อิ่มเรียบร้อยตัวนี้ ก็ยังซุ่มอยู่พี่น,น,น้องเน,นา,ะ,ะ,ะ,า,าะน้องชายน่าซีอิ่มแล้วแต่ว่าขอว่าเจ้านั่งที่ได้ใส่อยู่เดียกรอบนึงให้ตัวนี้มั่งลงกันใส่อีกจะว่า,าวบ่เพราะว่ามันยังบริเวณเช็ดโตได้มันบุคือแบบน้าผลนำนั่นเลยอย่างเนาะ เงินชาวจอยเพิ ains, pues th ang, th ang ่นี uh, nah, ่ะพันร like, ้อยบัดพี <S <S ่น oh, so ้องเนาะแต่ว่าทางทางบ่อไร่คับลงมาติดหนืออ่าแล้วเนาะอ่าบ่อไร่ก็ได้เพราะว่าทางบ่อไร่เพิ่นเองก็มีสามร้อยนะเหมือนกัพี่น้องเนาะได้ยินบ่อไร่้วว่าแต่ว่าร่วมกันกับอันเอื้อบุญนั่นบ่ชาวจอยฮะโอ้คนคนเจ้าเลยบ่โอ้หันเหงโคเลยได้ใช่ไหมว้ย ฮะไหนว่าผมถามเลขก็บว่าผมเป็นฮะโอ้ถามมาเลขยังก็บว่าผมเป็นโอ้ขีดินติดนะโอ้ผมเป็นย่างเดี๋ยวมันกระโดดเดี๋ยวเดี๋ยวมันกระโดดเออฮหนดิเออเส็จนอกเส็จนอกเออเส็จเส็จนี่เออถูถูถูนี่ถูเออถูเออนั่นนั่นล่ะเออเฮียนเส็จเองแหละ คอยว่าคอยอ่อยเอาแล้วน้อพี่น้องเนาะเด็กน้อยอ่าพูดเงี่ยวจะชงอีกบาทหน่วยแชบกันแม่อีกแล้วฮะว้ายเฮ้ยอีกแล้วจะจอยรุดว่อืม่นวางได้สายพายาหนันมันเกี่ยวกับสังกะสีมันถูไปถูมามัอด Ui, tà lai Wow Ừ, kinh kinh Ừ, <laughs> ừ Ừ hù nó đi đấy, phải chị hả Ẹp mè rồi Ừ Ngày biển bao là Ờ, ừ, kinh Ờ, ừ, kinh kinh ô ừ, kinh Thấy ừ, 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 nắp nắp đừng 2 xàm hay bưng đâu Đừng 2 xàm là bưng đâu Vào oh, bưng đúng đừng thông xàm เออหนึ <N Memorial> <motiv ators> ่งโอ้ม hmm? oh, um, uh ันบาดมือเด้อ like ฟัง uh มันบาดมือดิเออมันบาดมือดิอ่าโอ๋บอกเขาใจบาดจักร่ายังเป็ี่ยนยังโลดบาดอ่าจักหน่อยใหญ่มาชั่นใจชั่งหนึ่งนี่ก็บอกภาษาบ้านเพื่อนได้เนาะลูกนี่ก่อนได้เนาะใส่ใจเนาะลูกนี่ก่อนพ่อพ่อพ่อหนัาแม่ก็ ฮะบัวพ่อนิบัวแม่ได้ใช่เบบ้า <laughs> แม่เป็นเบอพ่อนี่บัวลูกนี่กอนหลานได้ใชลานกับลานลานนี่หลานที่ไงโอ้หลานนี่เจ้าบ่ฮะเจ้าโอ้หลานนี่เจ้าน้องได้ใชน,น้องก็งน้องคือไงโอ้เออเเออบ,บัว เออบัดบัดเบะค้ามมาเบะนี่มันจะสอดคล้อ,องอนาะยุกับแม่พี่น้องเนาะโอ้โหรถอันนี้รถไผลไนี่รถไผลนี่หืมรถไผลน่ะรถไผล์ืมรถไผลขี่เป็นบ่ขี่เป็นบ่ขี่เป็นบ่ข,นบข,นบขี่มึงด้วยเออใช่ๆเก็บๆขี่ยังไงใช่โยนี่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  นี่นี ny, ่นี่นี่เก็บเก็บเก็บนี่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 โด่งนี่ไงเก็บเอาเก็บเอาจะเก็บหนึ่จักรวาลเดี๋ยวภาษาบ้านเพื่อนในบ้านเออนั่นละนี่นี่นี่เออนี่นี่นี่ตัวนี้น้ำนี่นี่นี่เออเก็บเก็บไปใช้รถเด้อเออเอาบูดบันดีไปป้าใช่ผู้ไปป้าใช่ผู้ไปไปป้าใช้รถน้อยไปไปป้าใช้รถไปเออเออนี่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  Ni đi ni tụi ni năm ni Ờ, ông, ông kẹp, kẹp ni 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 Ui, nó ni nó lạ, nó lạ Ừ, ni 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 Ờ, ni ni bản ni mưa này, ni mưa này ni mưa bằng đâu tôm ni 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 tôm tôm ni thì bao ni đấy ni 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 ว่าว่าว่าวโมเมนภาษาบ้านเพิ่อเพื่อก็บปูจักกันนี่เนาะเออี่คุนว่ะไ่คุณนะโมเมนต์โอ้โหเมื่อกี้พูดมาเก็บมาให้บาทมันโมเมนต์อ่านี่ทีนี่เจ้าหาเก็บได้กูปูนี่ยังว่ามันรทีเอ็นเหยียบเด้อเออโอ้ยเฮ้ยเออเก็บไว้เก็บไว้เก่งหลายเก่งหลาย เออเออมบ้งสิลองส่วนเพิ่นไปเอาอ่ะนมเป็นสิจักบ่กน้องสี้องเนาะไปไปไปเอาขนมป่ะไปเอาขนมป่ะไปไปบ่ไปเอาขนมบ่กไปไปบอกไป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 บ่ไปบ่หอืมไปไปเอาขนมป่ะไปบ่บ่จักนะเนาะไปเด้อไปเด้อไปเด้อ

à à Đấy. Đấy, ơ ơ. Ơ. Nó xe Bẹc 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 bẹc. núp núp mưa con núp mưa con cha con. Ờ cha ơ Ờ đi phải này. này, này. này. À, phải vào xuống á. Hoa oh, bát này phố. Oh. Chết, bát này khảo cốp hai hai bát đi phố. Hoa vi vi. Aoi mày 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 hàn hàn chiếc lột chắc con má đâu Bái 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 lột chắc con má đây Bái Bái tí khứt Đưa Uớt bà này Uớt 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 ไปหาไปหาไปหาบอลไปได้ปุ๊บได้ปุ๊บได้ปีปุ๊บปุ๊บไปชุบไปโอ้ยเนาะที่ได้จะเบิ้งบอลนี่มามาปลูกนี่มาฮะขึ้นขึ้นขูดบอลเอาเอาบอลนี่ขึ้นนี่ไม่ขึ้นนี่ไม่ชิชุบนี่ขึ้นขึ้น ว่าเป็นไรดีบาทคำว่าขึ้นน hmm, ี่บาทนางน่งนางตะกูตะกูตะกูเออจักแกนจักการพี่น้องเลยเอ้าโอ้โหเนาะนะถือว่าตั้งแต่ตั้งแต่มานี่กับมีมือนี่แหละพี่น้องเนาะเห็นคนลิดน้ำแล้วก็อารมณ์ดีอ่าก็เลย นิ n. N oh, ่งท oh, ่ายเพื่อนเป็นพิเศษมือนีิเนาะโอ้เป็นอันนี้คู่มือเลยแหมเออนั่นนนั่แหละดึงดึงเออมันเออนั่นนั่นละบ่อเออว๊อบาดโอ้เอาขึ้นเอาขึ้นเออเอาขึ้นเออเก็บขึ้นเออมาโอ้ยเนาะเก็บเก็บ เฮียต้องขึ้นเองเฮียต้องขึ้นเองิบซอยด้อพีนเอารถขึ้นก้อนเอารถขึ้นก้อนเออรถขึ้นเออแกะเอาเล็กกระปูนี่มาลืลคือก้าอ้ยเนาะอืมน uh, ั uh, ่นน <ry> ั <n ikan> <ry> ่น <n> น <ikan> uh, <ry> ั <n ikan> ่ <ry> ่ไปเอาได้ย่ไงรถอันพอเตียงมาหน่เรียบร้อยได้หน่เหยียบเล็กกระปูนี่ Cảm tạm bây xa đi nó hai phân đâu người đi đôi sợ chơi uh, đôi mới đi bỏ hải về mười bà ông hạt lớn nhỏ mẹ là đi hả hả hai hai lên năm ít mà áo bà đi cầm viên ơi đi áo kép đi áo áo kép เก็บขึ้นเก็บใส่ก้อนเห็นนะเก็บใส่เออเก็บใส่มันเต็มหนิมจังนักนี่คำว่าเก็บนี่เด้อชัมพ์พนบอกว่าเก็บนี่คือจับนี่นี่เออเห็ดเห็ดเห็ดเบิ้งเห็ดเบิ้งนี่เห็ดเบิ้งนี่นี่จับนี่เออนี่ขึ้นมานี่เอาใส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 ่เห็นบ่เอาใส่เบิ้งเอาใส่เบิ้งนี่พี่มาดึงข้างนี้ไปนี่ป้ปะา phí mà đứng hàng niêm nhạc bay cái <laughs> này đại bà này ờ áo bà này ham mà không bạn này ừ, phê phê ba má bớt gì pha hết này bớt phê phê mà đứng phê mau đi ờ ui ờ áo khướt ờ ờ khướt khướt ờ khướt khướt ngoài má chết bà này bunny bà này tin của mình ugh mẹ, ờ, ờ, a ya na bunny tuỳ đâu nọ hm ok này ok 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 keng ok keng ok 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 เนาะโอ้เออเอาเฮ็ดบาดนี่ทำพิชุกทำพิแกะทำพิดึงพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ดึกทึกอ๋อโอเคน้องพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ผมมีอย่างไรเราพี่น้องเอ้ยอ่าไายอ่าจังใดลูกสาวจ้อยมือนีเนาะอารมณ์ดีเป็นพิเศษพี่น้องเอ้ยโอ้ยชวนไปหลินชวนหลินรถน้ำพึนชวนไปเอาน้มกับไปยังบ่เป็น ทุช่าก็บอกให้นับเนาะก็บอกให้ตบมือยังบมเป็นพี่น้องหรือว่าบอต้าว่าภาษาบ้านเพื่อนบมเป็นบอเนาะหรือว่าจังไงฮะจังไงก็ข้อมุขอบใจละลายเด้อพี่น้องที่เขาว่าเบิ่งมาสมแล้วก็บบกดขับโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะจังไงก็หักว่าคลิปนี้ว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้อพี่น้องเด้อท้ายคลิปนี้ก็ขอกล่าวคําว่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะบ๊ายบาย